สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายพิรณัฐสาทองเตี้ย
ดิฉันนางสาวยาดาวดีพมรพล
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกครับ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกค่ะ
โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกจัดตั้งขึ้นเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันมีโรงเรียนในเครือรัชดาภิเษก สิบ โรงเรียน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ ห้าหกเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปดสิบสี่ คน จำนวนนักเรียน หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คน โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก จัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีบนพื้นฐานของคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามแนวทางโรงเรียนมาตรฐานสากล สอง พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาโดยยึดหลักธรรมาภิบาล สาม พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ ส่งเสริมผู้บริหารและครูใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้า ส่งเสริมผู้บริหาร ครู และนักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม หก ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสร้างภาคีเครือข่าย เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา เจ็ด ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารของโรงเรียนเรากันค่ะ
นายประวิทย์ สิงห์เรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษก รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนสามท่าน ได้แก่ นางยาใจเหมือนว้า นางสาวรังสิมันต์โมกขพันธ์ นางสาวณัฐกาญจน์จันทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการจำนวนหนึ่งท่าน ได้แก่ นายประสิทธิ์เฉยศรีเพชร
โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกมีการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลกตามโรงเรียนมาตรฐานสากลดังนี้ หนึ่ง เป็นเลิศวิชาการ สอง สื่อสารสองภาษา สาม ล้ำหน้าทางความคิด สี่ ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ห้า ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก โดยมีการจัดการเรียนการสอนดังนี้
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นละ เจ็ด ห้องเรียน
และในแต่ละระดับชั้นมีห้องเรียนพลอยไพลินจำนวนหนึ่งห้องเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนของเราได้จัดการเรียนการสอนตามแผนการเรียนดังนี้
แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน แผนการเรียนภาษาไทยสังคมศึกษา แผนการเรียนทักษะอาชีพ
และนอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีห้องเรียนพลอยไพลิน นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับสิทธิ์ในการเรียนฟรีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปีที่หกเลยค่ะ
โครงการห้องเรียน Smart Classroom เป็นห้องเรียนที่มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ทันสมัย และส่งเสริมให้ครูและนักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนได้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตอย่างยั่งยืน โครงการสานฝันสู่อนาคต เป็นโครงการที่โรงเรียนจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านวิชาการให้กับนักเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเป็นการต่อยอดในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จากคณะวิทยากรภายนอก ที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียนต่อไปในอนาคต
และนี่คือส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษก รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ